สีขาวขยับม้าขึ้นมา สีแดงเดินเบี้ย สีขาวขยับเรือ สีแดงเดินเรือข้ามฟากมาอีกฝั่ง สีขาวจึงทิ่มเบี้ยคู่ริม สีแดงกิน สีขาวใช้เรือ จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ยริม สีแดงทิ่มสาบ สีขาวทิ่มเบี้ยเข้าไป สีแดงทิ่มเบี้ยบ้าง สีขาวกิน สีแดงใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีขาวกินเช่นกัน สีแดงใช้เบี้ยกินเข้ากลาง ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างอยากจะทำลายหน้าขุนกันนะครับ สีขาวใช้เม็ดกินเบี้ย สีแดงทิ่มเบี้ยเข้ามา สีขาวกิน สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวจึงถอยผูกเบี้ยคว่ำ สีขาวเดินโคนไล่ม้า ม้าแดงขยับหลบ สีขาวเอาโคนเข้าไปไล่ สีแดงขยับเรือ สีขาวขยับม้าผูกโคน สีแดงถอยม้า สีขาวลุก สีขาวเดินม้าจับเรือ สีแดงถอยม้ากลับมากิน สีขาวใช้โคน สีแดงกินเบี้ย สีขาวถอยโคน สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยกินโคน สีขาวหงายเบี้ย สีแดงเดินเม็ด สีขาว กินเรือ สีแดงใช้เรือกิน สีขาวหงายเบี้ย สีแดง หงาย สีขาวเดินม้า สีแดงเดินเบี้ยหงายเข้าไป สีขาว ใช้เม็ดกิน สีแดงใช้เบี้ยคว่ำกินเข้าไป สีขาวจึงเอาม้ามากัน สีแดง ถอยเบี้ยหงายกินเบี้ยคว่ำ สีขาวกินแลกม้า สีแดงใช้เม็ด จากนั้นสีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวกิน สีแดง ถอยกิน ตอนนี้ดูทรงเหมือนว่าสีแดงจะหาทางเอาเสมอโดยการนับนะครับ สีแดงโดนสีขาวท้าทายด้วยโคนครับ แต่สีแดงไม่กินครับผม เดินขุนขึ้นผูก สีขาวกิน สีแดงจึงใช้เรือ กดโคนเอาไว้ สีขาวใช้เรือผูก สีแดงขยับขุน สีขาวลุก สีแดงเดินกลับ สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวกินเม็ด สีขาวโดนสีแดงใช้โคนไล่ สีแดงโดนกด สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวดึงเรือกลับ ฝั่งสีแดงขยับเรือกดโคน สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวลุก สีแดงเข้าข้างโคน สีแดงใช้เรือลุก สีขาวขยับขึ้น สีแดงกดโคน สีขาวขยับขุนขึ้นไป สีแดงครับใช้เรือกิน สีขาวกินเรือ สีแดงขยับขุน สีขาวซ้อน สีแดงขยับหลบ สีขาวยังไม่กินครับ เดินขุน สีแดงขยับขุน สีขาวลุก สีแดงถอย สีขาวขยับเรือ สีแดงขยับ สีขาวยืดเรือมา ฝั่งสีแดงใช้ขุนกัน สีขาวกิน นับ 1 2 3 4 5 และสีขาวปิดเกม ลุกจน